สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญวีเดชโทษนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะขอแนะนำหน่วยงานค่ะ หน่วยงานของเรานะคะคือองค์การบริหารส่วนตำบลละหันปะคาวค่ะอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยมีท่านนายกสมหมายทองบอนะคะเป็นนายกอบตค่ะ ภารกิจของหน่วยงานเรานะคะก็คือการก่อสร้างปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในชุมชนนะคะ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะคะ รักษาความสงบเรียบร้อยภายในชุมชน แล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยงานนะคะ ประมาณ 30 คนค่ะ จำนวนผู้พิการนะคะที่องค์การบริหารส่วนตำบลละหานปลาค้าวได้จ้างงานณตอนนี้นะคะ ก็มีจำนวน1รายนะคะ ก็คือพี่นางนะคะ หรือว่านางสาวสมบูรณ์ พร้าวไธสงนะคะ ซึ่งก็ได้ร่วมงานกับทางอบต.ของเรามาเป็นระยะเวลา 8 ปีแล้วนะคะ ซึ่งจากภาพรวมการทำงานของพี่นางนะคะ ก็คือมีภาพรวมการทำงานที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ แล้วก็ครบถ้วนตามคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติงานนะคะ พี่นางนะคะก็มีความขยันนะคะ ซื่อสัตย์อดทน แล้วก็สามารถรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ อย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ทำได้ออกมาดีมากเลยค่ะ ประโยชน์ที่หน่วยงานได้รับนะคะ จากการทำงานของพี่นางนะคะ ก็คือทางอบต.นะคะ ก็ถือว่าได้บุคลากรคนหนึ่งที่มีคุณสมบัตินะคะ แล้วก็มีความสามารถครบถ้วนนะคะ ไม่แพ้คนที่มีร่างกายสมบูรณ์ครบ 32 เลยทีเดียวค่ะ ทำให้อบต.นะคะ ก็ได้มีผู้ช่วยในการแบ่งเบาภาระงานนะคะ ซึ่งก็มีภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็งานที่ออกมานะคะ ก็ที่พี่นางรับผิดชอบออกมานะคะ ก็มีความสมบูรณ์ครบถ้วนทุกด้านละค่ะ แล้วก็อยู่ในระดับที่ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะ จะให้ทางพี่นางนะคะ ได้แนะนำตัวแล้วก็การทำงานที่อบต.ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมบูรณ์ พร้าวไธสงนะคะ เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวนะคะ ตำแหน่งพนักงานทั่วไปค่ะ ตามที่ได้รับมอบหมายก็คือให้ทำงานธุรการของกองช่างนะคะ แล้วก็งานในส่วนอื่นๆที่มอบหมายมาได้ค่ะ แล้วก็ แต่ก่อนนะคะ ก่อนได้รับการจ้างงานก็อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ไม่มีเงินไม่มีรายได้ ก็รอแค่เบี้ยผู้พิการอย่างเดียวนะคะ ก็ลำบากอยู่ค่ะ แต่พอได้รับการจ้างงานนะคะ ก็ถือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าดีขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ ก็พอได้ทำงานก็มีงานทำมีรายได้ในการดูแลครอบครัวนะคะ มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ พอเราได้ทำงานเราก็ได้เข้าสังคมนะคะ เข้าสังคมก็ พอได้ร่วมงานกับคนอื่นอย่างเงี้ย สังคมหรือชุมชนก็ให้การยอมรับในความสามารถของเรานะคะถึงจะเป็นคนพิการเขาก็จะมองว่าเออก็มีความสามารถอะเขาสามารถทำได้นะคะ
ค่ะ
พอ ในสังคมก็ยอมรับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเราอะมีตัวตนเรามีคุณค่ามากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากถ้าพอหลังจากได้งานทำมีงานทำแล้วมีเงินมีรายได้มันก็จะส่งผลไปถึง การออมนะคะเราก็มีการออม เงินเดือนที่เราได้นะคะเราก็จะแบ่งใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็แบ่งใช้เป็นเงินเก็บนะคะอย่างปีที่แล้วก็ได้ซื้อทอง ให้ตัวเอง1เส้นนะคะก็อาจจะไม่มากก็ประมาณ50สตางค์นะคะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลให้ตัวเองนะคะ <laughs> แล้ว
เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วด้านสุขภาพนะคะก็พอได้มาทำงาน ได้รับการจ้างงานอย่างนี้ก็มี โครงการที่ให้การออกกำลังกายให้สนับสนุนให้ออกกำลังกายก็ทำอยู่นะคะก็อาจจะทำหลังเลิกงานไปก็
ค่ะ
อาจจะออกไม่ได้เยอะนะคะไม่ได้ทำได้มากก็อาจจะเล่นฮูลาฮูปวันละ 20-30 นาทีนะคะ แล้ว หลังจากได้รับการจ้างงานก็ถือว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วมี ดูแลตนเองและครอบครัวได้นะคะไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคม คุณค่าในการทำงานก็ ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรามาทำงานแล้วเราได้ออกมาโลกภายนอก
ค่ะ
ได้เห็นเพื่อนร่วมงานค่ะที่มีความสามารถเก่งๆแล้วมีทัศนคติที่ดีแล้วก็อยากเป็นเหมือนเขาก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันให้เรา พัฒนาตัวเองไปนะคะก็
ค่ะ
สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท The QSR of Asia นะคะที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานทำให้คนพิการมี รายได้มีเงินนะคะก็ ขอให้บริษัท ได้กำไรเยอะๆนะคะและมีผลประกอบการที่ดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับ ลำดับสุดท้ายนะคะนี้ก็ขอขอบคุณทางนจพ.แล้วก็ทางอบต.ละหารปะคาวนะคะก็ขอขอบคุณทางบริษัทนะคะที่ได้ให้โอกาสนะคะกับผู้พิการด้วยทั้งซึ่งมันก็สร้างประโยชน์ทั้งต่อตัวผู้พิการเองนะคะแล้วก็สร้างประโยชน์ต่อหน่วยงานแล้วก็รวมไปถึงสร้างประโยชน์ต่อชุมชนด้วยเพราะว่าผู้พิการก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนอย่างมากเลยทีเดียวค่ะค่ะต่อไปก็ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะก็ขอจบการนำเสนอนะคะในส่วนของนจพ.แล้วก็ในส่วนของผู้พิการมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ